เลือกคู่
โอ้ยสันรอมาก
ณเมืองอะไรจ๊ะ อะอะไรนะ อะไรจ๊ะ
เขาหาตัวสองคนไม่เจอ
แล้วตกลงมันชื่อเมืองอะไรเนี่ย เมืองอะไรจ๊ะ ซึ่งปกครองโดยท้าวลำยาว มีมเหสีชื่อ ลำใหญ่ และมีพระธิดาถึง7พระองค์นะคะ วันหนึ่งท้าวลำยาวปรึกษากับพระมเหสีลำใหญ่ว่า
ลำใหญ่จ๊ะ พี่คิดว่า ลูกสาวของเราเนี่ยก็โตกันแล้ว น้องคิดว่า ลูกของเราเนี่ยควรจะมีสวามีกันหรือยังจ๊ะ
น้องเห็นด้วยเพคะ
งั้นก็ดีเลยจ้ะน้อง สนมช้าง สนมช้าง ไปตามลูกสาวของเรามาสิ
เสียงกับผมเลยเนี่ย
โอ้ยเวทีล่ม
ขนมช้างหรือว่า
พระธิดาคนที่หนึ่ง มีนามว่า องค์หญิงลำดาว เป็นบุตรสาวคนโตเรียบร้อยน่ารักรางวัลมารยาทดีเด่น7 ปีซ้อนซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร พระธิดาองค์ที่สองมีนามว่าองค์หญิงลำตี้เป็นผู้ที่มีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตา ความสวยงามสวยกันมากตะลึงจริงๆพระธิดาองค์ที่สามมีนามว่า องค์หญิงลำหับ เป็นสาวใจงามชอบทำบุญทำทานโดยเฉพาะกับเด็กเข้าวัดวันละ สัปดาห์วันละ7 วัน กราบพระวันละ5 ครั้ง องค์หญิงองค์ที่สี่มีนามว่าองค์หญิงลำแบว ชอบแอบแบวเป็นชีวิตจิตใจแบวทุกที่ทุกเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ พระธิดาองค์ที่ห้ามีนามว่า องค์หญิงลำตะคอง เป็นสาวห้าวไม่กลัวใคร รักการต่อสู้คุมทุกตอกซอกซอยแม้แต่หมายังต้องถอย องค์หญิงองค์ที่หกมีนามว่าองค์หญิงลำอ้อย เป็นสาวขี้แย หารักแท้ไม่ได้ บ้าผู้ชายแต่ก็อายที่จะบอกรัก ชอบกินไข่เค็มมากๆ พระธิดาองค์สุดท้ายมีนามว่า องค์หญิงลำยอง เป็นสาวสวยนักดื่ม ทั้งเหล้านอกเหล้าในเหล้าเถื่อนยาดองเป็นของคู่กาย
โอ้โหยังเรียบร้อย เรียบร้อยไปไหม
ลูกๆทุกคนจ้ะ ฟังแม่นะจ๊ะลูก ถึงตอนนี้เนี่ย ลูกๆทุกคนเนี่ย ก็เป็นสาวกันหมดแล้วนะจ๊ะ ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ลูกๆทุกคนเนี่ย จะมีคู่ครองกันได้ละ
อ่ะหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนลูกๆไม่ต้องดีใจออกนอกหน้าอยากมีผัวขนาดนั้นก็ได้ งั้นก็ดีใจกันแล้ว งั้นก็ช้าอยู่ใหญ่ ทหาร ไปป่าวประกาศชายโสดทั่วพระราชอาณาจักร ให้เข้าพิธีเลือกคู่ของลูกสาวข้าบัดเดี๋ยวนี้
ใช่ชม
บทมีแค่นี้
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะ เอ้ย ใครอยากมีเมียฟังทางนี้ สาวลำยาวต้องการราชบุตรเขย ใครสนใจเชิญจ้า
ชายโสดทั่วราชอาณาจักร ต่างพากันเดินทางมาให้พระธิดาเลือกคู่ ชายโสดคนที่หนึ่งมีนามว่าสุดยอด เป็นจิ๊กโก๋ประจำซอยตัน ซึ่งทั้งซอยมีอยู่คนเดียว ชายโสดคนที่สองมีนามว่าดำเกิง เป็นมือปืนมือหนึ่งแห่งแคว้นเจิน ชายโสดคนที่สามมีนามว่าบุญทวิน เป็นคนตาบอดขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่ไม่พอ ยังชอบเดินตกซอยเป็นที่สุด เป็นชีวิตจิตใจ ชายโสดคนที่สี่ชื่อมอดใหม่ เป็นนักดับเพลิง ไปที่ใดก็ไปไม่ทันไปดับไฟ มอดไหม้ทุกที่ทุกเวลามอดวอดวาย ชายโสดคนที่ห้ามีนามว่าลองกะกู เป็นทหาร อดีตทหารชายแดนรบกลับมาหน้าเสียโฉมตกใจรูปลักษณ์จนมีจิตอัปรักษ์เช่นนี้ กลายเป็นบ้าเลย ชายโสดคนที่หกมีนามว่า มา เต็มป่อย เป็นแปะขายขวดอยู่กาดหลวง ชายโสดคนที่เจ็ดมีนามว่าคำเต็มก๋วย เป็นนายแบบรูปงาม คว้ารางวัลมาแล้วนับ10เวที หล่อที่สุดหล่อสุดๆหล่อสุดๆ ชายโสดคนที่แปด มีนามว่า หางเต่งเต่งเต่งเป็นนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างกระดาวตก ชายโสดคนที่เก้า มีนามว่า หม่องกระโจเพียว เป็นทหาร ตะเข็บชายแดน ซึ่งผู้คนขนานนามนั้นว่าดอยหมุน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชื่ออะไรนะ
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอก
มันสนุกหมดเลยอ่ะจังหวะเพลงวันนี้
ใจสาวสาวเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินม เจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุ๊กตุ๊กชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุ๊กตุ๊กชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
และแล้วพระธิดาทั้งหกก็พากันไปเลือกพระสวามี
เป็นเหมือนละครเนี่ย
ทุกคนก็ต่างเลือกคู่ตามใจชอบตามที่หมายปอง
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลวันนี้พี่ได้มาหา เหา แล้วก็เจอสมใจแล้ว เหาหงอยเหาหงอย ไหนส่งเสียงหน่อยสิ เหงาไหม
เหงามาก
ไปเลย
เด็ดพ่อเลยค่ะ ไม่ถูกเป๊กลูกเลยอ่ะ ยังมีอีกไหมอ่ะ
ราชักเหรอ
เด็ดพ่อคนนี้อะค่ะ เอาคนเนี้ย
นางลำยอง นางโลกไม่รักดีมีชายทั่วราชอาณาจักรดีๆกว่านี้ไปเลือกทำไมไอ้เจ้า เงาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาค่อยละกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังงานงิ้วที่ข้าจัดแสดงไว้ หลังจบเดี๋ยวค่อยคุยกัน
หัวใจฉันเลย ไม่มีมาก ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
เด็ดพ่อคนนี้อะค่ะ เอาคนเนี้ย
นางลำยอง นางโลกไม่รักดีมีชายทั่วราชอาณาจักรดีๆกว่านี้ไปเลือกทำไมไอ้เจ้า เงาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาค่อยละกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังงานงิ้วที่ข้าจัดแสดงไว้ หลังจบเดี๋ยวค่อยคุยกัน
สัตว์เรื่องใช้ไม้ไม่สัตว์
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。耗尽了世间事，混作滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清欢笑悲忧，成功失败，浪里看不出有未有。爱你恨你，问君知否？是大江一发不收，转千弯，转千站，仍未平复始终争斗。
ลำยองและเงาะป่าก็ถูกท้าวลำยาวขับไล่ให้ไปอยู่กระท่อมปลายนา และทันใดนั้นเอง เจ้าเงาะก็ถอดรูปออกกลายเป็นแทนแทน อันนี้คือถอดรูปแล้วใช่ไหมคะ ถอดรูปแล้วได้แค่นี้ใช่ไหมคะ ยอมเพลีย หลังจากที่ลำยองตีหัวเงาะป่าจนสลบแล้ว นางก็ออกตามล่าพระสวามีของนางต่อไป
หน้าตาก็ดีแต่ใจเธอมันเสีย ก็อยากพูดเต็มล้นในใจ
จบบริบูรณ์
ก็คงจะสายเกินไป เพราะเป็นเวรเป็นกรรม